ตีเหล็กใส่ข้างบน
เฮ็ดห้องกั้นห้องให้แม่ค่ะ บัดนี้
โค้งใส่เหล็ก ยึดเหล็กเอาเลย
ติดแอร์ให้ แอร์เก่าก่อนเด้อแม่เด้อ
มันเหลือเกิน
พอดีแม่ป่วย เขาให้อยู่อากาศเย็นๆ เด้อพี่น้อง เฮ็ดห้องให้เพิ่นใหม่ กั้นห้องตรงนี้เลยค่ะ น้องจักหน่อยเด้อ <laughs> เป็นจั่งใดแม่ มื้อนี้เป็นจั่งใด
โอ้ มื้อนี้ก็ไคแน่อยู่
นี่ล่ะพี่น้อง เลยกั้น กินข้าวกะแซ่บ น้าแพนน้าจอมก็มากั้นห้องซอยพี่น้อง นี่ล่ะ แอร์กะ หมอว่าให้อยู่อากาศเย็นๆ ก็เลยกั้นตรงนี้เลยค่ะ นี่ล่ะ
บ่ให้จักบาทเลยบ่หั่น
บ่
อย่าฟ้าวเว้าพื้นคนเด้อ <laughs> และพี่น้องทางเข้า โต๊ะโทรทัศน์ก็สิอยู่มุมนี้ ตู้โซ่เขาไปอยู่พุ้นแล้ว เลยกั้นตรงนี้ให้ห้องให้แม่เป็นห้องแอร์นะคะ นี่หน้าต่างก็มีค่ะ ซื้อหน้าต่าง อยู่อากาศเย็นๆ พี่น้อง ช่วงนี้อากาศมันร้อน มันก็จะ
เป็นบาปเป็นกรรมไปเลย
เฮ็ดให้แบบช็อกอีหยังบูบได้เด้อ ดูแลสุขภาพพี่น้องเอ้ย
ติโอ้ยเว้าพื้น
นี่แหละค่ะ กันง่ายเตียงง่ายหยังลงมา อันนี้ก็สิเป็นห้องจากโล่งๆ กะ เพราะว่าแม่สิขึ้นขั้นไดอีหยังบ่ได้เลยค่ะ ตะกี้ห้องนอนแม่อยู่เทิงเฮือน
เอาตัวยาวมา มาต้น
หมอบอก
เอ้ย
จะ มันบอบบางแฮงช่วงนี้ก็คือสิล้มสิหยังบ่ได้เลยค่ะ
บ่เชื่อมนะ มาปาด ปาดแล้วก็พับเอาไหม
ยิง
พับแล้วยิงไอ้สกรูคือเก่า
งามเลยนี่ยายเฮ็ดแล้ว
ว้าย ห้องบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ เฮ็ดให้ก็สวยๆ แล้วก็จัดให้ดีๆ นี่ล่ะ ลายประตูมีสีเดียวพี่น้อง เอาปุ๊บปั๊บด่วนๆ
ปาดให้มันลงทั้งใต้อะ
ข้างในก็นอนได้ตรงนี้ ติดแอร์
ปาดแทนเพจ บ่ต้องเชื่อมต้องหยัง
ประมาณนี้ล่ะค่ะ